รายการนี้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำรายการดีมีสาระและตลกแต่มีพิธีกรลามกและพูดหยาบคาย ครับผมจะบอกก๊อปโซคูทำไมเอาใหม่สวัสดีครับผมก๊อปทัดเทพนะครับตอนนี้มาเยี่ยมชมกองถ่ายเพลงเหนือกาลเวลานะครับเพลงใหม่ล่าสุดจากวงที่กำลังมาแรงในขณะนี้นะครับวง m u s h r o o m Hunter นะครับวงใหม่มาแรงของนี่ครับพระเจ้าโจ๊กโซคูยังไม่ได้ออกเลยไหนบอกว่ามาแรงหน้าอะไรเงี้ยเออกูมาแรงมาขับรถมาแรง ข uhm. ับเร็วกว่านขับเร็วแต่ช้ากับพี่เช้าหน่อยเพลงนี้เป็นไงบ้างครับพี่เพลงเหนือกาลเวลานะครับอ้นี่ตังเติดะเพลงเหนือกาลเวลานะครับเป็นเพลงโปรโมทเพลงแรกของวง Mushroom Hunter ซึ่งจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ที่สุดเราถึงน้างเาเป็นเพลงแรกว่า Joe c o คูเนี่ยกลับมาทำร้องเพลงเนี่ยมันเป็นรูปแบบไหน มันก็เลยตอบด้วยเพลงตอบด้วยเพลงกัเลยว่าด้วยดนตรีที่มันประหลาดที่สุดแปลกที่สุดมีตัวเต็นูเต็นัวอะไรตัวตนตัวตนแล้วกันมีตัวตนที่ฉีกแนวออกมากินไอที่แปลกกว่าชาวบ้านชัดที่สุดก็คือเพลงนี้แน่นอนนะครับซึ่งเนื้อหาเพลงก็เกี่ยวกับคนคนหนึ่งที่เสียคนรักไปแล้วอย่างไม่มีวันได้คืนกลับมาแต่ก็ความรักของเขาอยู่เหนือการเวลาครับไม่ลดน้อยถอยลงเหมือนปกติธรรมชาติมนุษย์ นะฮะก็เลยพอมันผิดธรรมชาติมนุษย์ปุ๊บก็เลยนึกถึงแวมพร์อ่าแวมพร์เนี่ยอยู่เหนือกันเวลาไม่ตายไม่เน่าไม่อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าเป็นแวมพร์ที่รักผู้หญิงคนหนึ่งแล้วไม่ลืมเลยก็น่าจะเป็น MV ที่ดีแบบนี้เป็นต้นดังชุดนี้เลยพูดถึงแวมพร์เราก็เลยเป็นแวมพร์เลยนะฮะครับผมวันนี้ก็ถ่ายกันด้วยเนื้อเรื่องประมาณไหนบอกพอบอกได้ไหมครับคอมดี้เพลงมันเศร้าแต่ว่ามันมีจังหวะที่เร็วมันก็สนุกสนานได้มีความไม่จริงจังมีความแบบว่าเออให้คนดูแล้วมีรอยยิ้มสนุกาแแล้วก็ยังมีบบ แล้วก็อินแต่ก็แต่ก็มันก็ไม่ทาไม่ถึงกับทําลายเพลงก็สามารถอินกับเนื้อหาเข้าใจเนื้อหาได้เพลงนี้ใครเป็นคนแต่งครับโจ๊กโซคูยังใช้คํานี้อยู่ติดโจ๊กอ่ะกูอ่ะกูมัดรูมฮันเตอร์โจ๊กมัดรูมฮันเตอร์นี่แหละคนไทยเขาจะไม่จํากูตรงยาวอย่างนี้ได้เลยโจ๊กบอบะเจ้าโจ๊กบะเจ้าโจ๊กดีที่สุดนะฮะบะเจ้าโจ๊กแต่งเองด้วยรวมทั้ง MV นี้ได้ข่าวว่าเป็นคนคิด MV เองกับกํากับเองด้วยจริงเปล่ามีก็มี มีผูมกับที่มากำกับคิวกล้องจริงๆครับแล้วผมก็เป็นกำกับ กำกับอะไรครับกำกำกับข่าวมื่อกี้บ้ากำกับอะไรอ่ะกำกับ MV นี่แหละเออจริงๆไม่มีความรู้หาอะไรหรอกก็แบบมองเขาแล้วก็แบบว่าชอบล้ไม่ชอบแล้วทำเป็นเหมือนผู้กำกับแต่ว่าเราเขียนบทเราเขียนบทเราคิดเนื้อเรื่องเองคิดโปรดักชั่นเองติดต่อช่างแต่งหน้าช่างทำผมสไตล์ลิทเองกูเหลือแต่งหน้าเองตอนเนี้ยไม่ลองล่ะครับผมฮะเห็นมีประมาเฮสีเป็นกูรูทังด้านการแต่งหน้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะซึ่งเพลงนี้นี่ก็น่าสนใจตัวละครที่จะมาแสดงด้วยก็จะมี คุณตั้งบริบูรณ์คุณเชาเฉาแล้วก็แวนพายอาทัพทีมบริการนางเอกแล้วก็แวนพายสาวอีก2คนนะครับซึ่งก็สําคัญกับเรามากไปไปดูหน่อยไปดูน้องนี่นะครับมาทางน้องๆกันบ้างนะครับสวัสดีครับเป็นแวนพายสาวใช่ไหมครับใช่ค่ะชื่ออะไรกันบ้างแนะนำทีละคนชื่อท็อปค่ะน้องท็อปนะครับคนแรกนะครับคนที่2ครับค่ะชื่อเบียร์ค่ะชื่อเบียร์นะฮะมา2คนนะฮะแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับตื่นกี่โมงฮะโอ้ยนัดที่นี่หกโมงเช้าค่ะที่เซนต์อิสเวลเหนื่อยหรือยังยังค่ะยังไไม่่่่เหนนือยยถาปกีีซแล้วฮะ ซีนเดียวซีีนเดยวยังมีเหลืออีกกี่ซีนครับสองเหมประมาณสองซีน <15. S 2> ได้ค่าตัวเท่าไหร่ครับผม ไม่ต้องถามไม่ต้องถามเรื่องนี้อ๋ทางนู้นทางนู้นนะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับการได้มาร่วมงานกับพระเจ้าของเราครับตลกดีค่ะจริงๆแล้วตลกดีนะพี่ก็ขัแล้วขับทุกซีนค่ะขับทุกซีนเมื่อกี้ก็ขัตลอดขําตลอดเลยคนตลกไปคืออารมณ์ดีมากคุณคนอารมณ์ดีตลอดนะฮะโอ้หน่าชื่นชมนะครับก็ฝนก็ดูไว้นะครับตอนทำงานก็อารมณ์ดีอย่างเงี้ยนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยต,ตาิาอย่าติดตามกับเพลงนี้ครับแน,น่แน่เลยฝากเพลงนิดหนึ่งครับเพลงชื่ออะไรเพลงชื่ออะไรจำได้ไหมเหนือกาลเวลาค่ะเหนือกาลเวลา ยังไงก็อย่าลืมฟังเพลงนี้เหนือการเวลาดูเอ็มวีเจน้องๆเห็นพี่ขำๆอย่างนี้เห็นบางอย่างของพี่แล้วจะไม่ขำเห็นอะไรพี่เมียกูนี่แหละเมียกูนี่แหละโอเคขอบคุณมากนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆครับสวัสดีนะครับนี่ฮะแล้วก็ด้านข้างของเรานะครับอุ้ยพี่เฉาหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยสวัสดีครับพี่พอไม่มีหมวกแล้วผมจำแทบไม่ได้เลยนะหล่อขึ้นครับหล่อขึ้นนบผมบอกนี้เลยฮะครับเป็นไงบ้างครับบทบาทวันนี้พี่เฉามารับบทบาทอะไรครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมยังเลยฮะใช่เพราะว่าเสื้อผ้ายังไม่ได้ ยังไม่มีเสื้อผ้าทีมคันคือไซส์มิดินไม่มีด้วยโอ้โหตอนนี้กําลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ฮะหาเสื้อผ้าให้เหมาะกับตัวเราที่สุดตองบทบาทเป็นเอ่อเป็นพ่อบ้านครับเป็นพ่อบ้านผู้ดูแลอ่คาลิฮแห่งนี้นะครับผมและทีมคันคือบทบาทเยอะมากครับบอกตรงนี้เลยน่าติดตามนะครับชิงนาตาล่าแหละผมว่าน่าจะเข้าชิงนาตาล่ากับเมฆขลัโอ้โหเข้าชิงกันเลยนะครับเอ็มวียอดเยี่ยมเอ็มวียอดเยี่ยมนะครับอย่าลืมติดตามนะฮะมีคนบอกว่าเวลาคุณไปเล่นเอ็มวีใครแล้วมันจะมีอาถรรพ์หรือเปล่าแน่่นนอออครรรับเืงะไ ยับแม่ฮะครับผมทำไมแล้วไปเล่นแล้วเป็นยังไงก็โดนซุปไก่สกัดครับโดนแบนครับผมโดนแบนครับผมไม่เป็นไรเราไม่กินซุปไก่ไม่กินนะไม่กินนะไม่กินซุปไก่นะไม่เโอเคโอเคไม่โดนไม่โดนรับรองเอ็มวีนี้ทะลุเปี้ยงป้างบอกเลยครับผมสุดยอดเราทั้งช้างฟังเพลงแล้วพี่เชารู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อนหดหูเมื่อนหดหู โอ้โหเพลงมันหลอนเพลงดีเพลงดีเพลงดีความต่างของโจ๊กโซคูบราเจ้าของเรากลับมาติดตามไม่ดีครับสำหรับซิงเกิลนี้นะฮะไม่เหมือนธรรมดาครับโตขึ้นเก่งขึ้นและทีมคัญคือกอ in เตรมมากขึ้นครับครับเดี๋ยวขอไปไปดูไปดูทำเตรียมทำงานแล้วเตรียมทำงานแล้วนะครับโรได้เวลาทำงานของพี่ชาวแล้วนะครับก็นี่ก็เป็นบรรยากาศในกลองก้องถ่ายของเรานะฮะชื่นมืนครับถึงแม้จะวางเวงไปนิดนึงก็ถือว่าคนหาโลเคชันนี่ใช้ได้นะฮะตอบโจทย์ในเรื่องของเดคูล่านะฮะมาหาได้ยังไง ไม่รู้นะฮะดีจริงๆรู้สึกว่าคนหาตัวเกชันี้มากินกับเด็กด้วยวันนั้นนะครับดูข้างในดีกว่าครับพากิบบรรยากาศครับ ผมเนื่องจากเป็นการทำงานที่ค่อนข้างซีเรียสนะครับกับทุกๆสิ่งทุกอย่างต้องเป๊ะมากๆนะครับตอนนี้เราเจอปัญหาหนิดนึงนะสำหรับกองถ่ายของเรานั่นคือชุดของพี่เชานั้นใส่ไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าพี่แกเมื่อคืนอาจจะไปซัดบุฟเฟ่มาหรือเปล่านะฮะวันนี้ใส่ไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่โจ๊กกำลังค่อนข้างเครียดอยู่นะฮะเป็นยังไงบ้างครับพี่ตอนนี้แก้ปัญหาไปถึงไหนแล้วฮะไม่แล้วถ้าเกิดมันมันถ่ายช้าไม่ได้ครึ่งชั่วโมงก็ไม่ไม่ค่อยได้เพราะว่าค,คิวมันได้ถึงแค่หกโมง แล้วก็ไอ้ร้านในห้างนี่ตอนเราดูดูอยู่มันไม่มีแบบที่เขาจะให้ใส่ตอนนี้เราก<ม>็แก้ปัญหาด้วยการไ,ไม่รู้มัน m e s s ซนเจอ ให้แมสเซนเจอร์ไปเอาชุดอยู่นะฮะนี่ก็เป็นไม,ไม่รู้ทันหรือเปล่ายังไงก็ต้องปรับกันไปนะครับนี่ก็คือมีปัญหาขึ้นมาในกองถ่ายนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของการทํางานย่อมมีปัญหาเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่ามันอยู่ที่การว่าเราจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีขนาดไหนนะครับขอให้การถ่ายทําได้ถ่ายทําไปอย่างแคล้วคลาดนะฮะแก้ปัญหาได้ใช่ไหมครับผมผมกำลังรีบร้อนกันเลยทีเดียวนะฮะแก้ปัญหากันไปครับมาเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อครับผม ในระหว่างที่เราแอบดูเขาซ้อมเต้นกันอยู่นั้นเราก็ได้มาเหลือบเห็นพี่เชาครับผมพี่เชาแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับได้ชุดมาแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีรอบนึงครับพี่สุดยอดครับได้ชุดมาแล้วครับเรียบร้อยครับสบายใจครับตอนนี้ออหล่อแล้วครับเอออันนี้เป็นแบบเมคอัพระหว่างที่พี่แบบหน้าตามไม่ได้นอนนะไม่ได้นอนใช่ก็คือช่างแต่งหน้าเขาบอกไม่ต้องแต่งแล้วได้เลยพอดีวันนี้เลยใช่ฮะดูฮะมี ตาค้ำมาเลยไม่ใช่นี่เขาแต่งใช่ครับผมนะฮะ,ะ,ฮะกู้เงินสบายเลยมีคนค้ำมีคนค้ำโอ้โห วันนี้เป็นพ่อบ้านครับให้กับน้องรักสุดหัวใจของผมนะครับอย่าลืมติดตามชมแล้วกันนะฮะเหนือการเวลาครับผมสุดยอดมากมครับผมวงอะไรนะวงอะไรนะมัชชูม์มัชชูพันเตอร์ครับผมนักล่าเห็ดเนี่ยไอ้มาริโอเอาไปชาวบักผ่อนกันก่อนนะครับอ่าไปดูตอนนี้เหมือนเขาจะได้ท่ากันแล้วอ้าวปอ มันจังหวะไม่เหมือนเช่มันใช่ตรงไหนค่ะลิตาได้โอเคดีมากได้จบแล้วนะเด็กแล้วก็โพสกันเต้องอย่างโอเคซ้อมหูต้องซ้อมด้วยนี่ขวาซ้ายขวาเกมห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับโปรดิวเซอร์มือทองนะฮะที่ปลุกปั้น ค่ายคริสปี้ซาวนะครับจนประสบความสําเร็จล่ํารวยมหาศาลเลยนะครับสวัสดีครับอาจารย์อะไรอะไม่รวยอะครับอาจารย์โอ้โหว่าจะยืมตังค์สักหมื่นห้ายังไม่รวยอ่ะไม่มีตังค์ไม่จริงอ่ะโอ้โหเดี๋ยวขอขับรถกลับบ้านด้วยขอขับรถกลับบ้านนะครับขอมือตากล้องเลยแล้วกันครับนี่ครับตัวนี้รวยเลยครับผมอาจารย์เป็นไงบ้างครับวันนี้ถ่ายทํา MV ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยยังไม่ได้นอนเลยคิดเยอะทําทุกอย่างอาจารย์จิ๊บเป็นเจ้าของค่ายที่เขาเรียกว่าอาจารย์จิ๊บนะครับเป็นเจ้าของค่ายที่ทําเองทุกอย่างตั้งแต่ทําเพลงอัดนู่นนี่นั่นบ ถูบ้านซักผ้าล้างจานอันนั้นมันหน้าที่พอบ้านครับมันไม่หมดทำหมดทำหมดนะฮะดูแลทุกอย่างถ่ายลงถ่ายรูปคู่เข้าหมาทําหมดทํดคู่เข้าหมาด้วยถ่ายรูปโปทาอาร์ตเวิร์กเองทำอาร์ตเวิร์กเองเนี่ยเดี๋ยวต้องคุมตัดคุมตัดด้วยเขาตัดเองได้ด้วยแม่ขี้เกียจขี้เกียจแล้วเราไม่มีเวลาทําอย่างอื่นเคยไปแอบดูจานจานตัดแม่ก็เลยมีก็ยังตัดเองได้นะฮะทำได้หมดทุกอย่างจริงนะครับนะครับแล้วเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับจานตอนแรกที่ทำกับโจโจเป็นคนทำเดโมมาไม่รู้เราไม่เข้าใจกันสื่อสารัไม่รู้ โจมันแก้ตีคอนมากะร้องไงแล้วก็มันอยากได้เป็นลาตินหรอะแล้วมันจะเป็นลาตินได้ยังไงเป็นได้ไงอันนี้จริงๆมันเป็นลาตินนะแล้วก็แบบว่าเราก็ใส่กองกันเลยกับมาร์ชิ่งสองคนโป๊ะตุ๊ตโป๊ะโป๊ะใส่ยกบอกไม่ใช่ไม่ได้ต้องการแบบนี้อะไรไม่ได้ต้องการแบบนี้แล้วบอกเฮ้ยโจต้องการแบบไหนอ่ะผมต้องการให้มันเป็นผีเปนผี รานนี้พอมันเป็นผีปื๊บเรามาคิดใหม่เลยโละหมดทุกอย่างโจดนี่หรือทํายังไงวะให้มันเป็นผีพยายามใส่ซาวที่มันเป็นผีเข้าไปออันนี้ใส่ซาวเปลี่ยนกรองเอาไอ้นูนออกไอ้พวกเพอร์เฟชั่นที่เป็นของลาตินเอาออกเลยเพลงเปลี่ยนเลยทีนี้ฟังมานวหลอนคนลุกเลยครับผมขึ้นมาอินโทรนี่นึกว่าเพลงชมรมอะไรสักอย่างชอบนะชอบแล้วก็ส่วนตัวก็คิดว่าอันนี้เป็นอะไรที่ แปลกออกไปยังไม่เคยทําอะไรแบบนี้เหมืนอนกันแปลกแปลกนะด้วยส่วนตัวที่ฟังมาแล้วผมรู้สึกแปลกแล้วแล้วส่วนตัวของอาจารย์จิ๊บเนี่ยคิดว่าจะลบคําที่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยโจ๊กโซคูออกเดี่ยวมันก็เหมือนเดิมแหละม,มันก็เป็นโซคูแหละแต่มาแค่ออกเดี่ยวอย่างเงี้ยอ,อาจารย์ว่าลบคําพวกนี้ได้ไหมมันไม่เหลือความเป็นวงเก่าๆที่เคยมีจริงๆแล้วอันเนี้ยโจ๊กเป็นคนบอกเองว่าอยากให้เป็นตัวเองที่สุดพี่โจ๊กนี่มีความตั้งใจกับ M v วนี้มากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์ว่ากับเพลงนี้เลยทั้งหมดทังเป็นผู้กํากับเองด้วยทั้งคิดงานพอออตตตเรรื่่่งงงะไาาๆทุกยัว เรื่องเลยจ็อกในตัวต้นเรื่องเลยวางแผนมาหมดแล้วมาเล่าให้อาจารย์ฟังแล้วก็มาช่วยกันปรปับปรุงใช่ที่คําถามหนึ่งครับว่าอาจารย์ชิปเนี่ยก็เคยร่วมงานกับทั้งตอนที่เป็นโซคูอยู่ร่วมกันมาแล้วและมาร่วมงานกันตอนนี้ที่พี่อกเป็นมัสลูมฮันเตอร์เนี่ยฮะอยากถามว่าตอนนั้นกับตอนนี้มีพัฒนาการขนาดไหนยังไงครับช,ชัดเจนไหมถามถึงเื่อพัฒนาการของตัวตัวตัวผมหรือว่าถามถึงพินัฒนาการของตัววงเอาทั้งสองอย่างเลยแล้วกันครับไหนก็มาแล้วทั้งสองอย่างเลยเอาแต่ตัวเองก่อนนะรตัวเองเนี่ยค ไเมีรู้รแล้วแล้วแต่ว่า ทางของโจ๊กเนี่ยพัฒนาการขึ้นนะโจ๊กมีแนวความคิดที่เปลี่ยนออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งเพลงแนวความคิดที่โตขึ้นอะไรตา่างๆแล้วก็หลังจากที่เราเคยร่วมงานกันระบั้มนั้นอะ่ะหลังจากนั้นโจ๊กเป็นดาราเยอะไงใช่เป็นดาราเยอะแล้วส่วนใหญ่จะหนักออกไปทางขำขันครั้งนี้ภาพนั้นก็อาจจะติดมาด้วยนิดๆก็พัฒนาการทั้งเรื่องการแสดงแล้วก็การร้องเพลงนะครับรับรองว่า MV เพลงนี้ตัวเพลงด้วยน่าสนใจหมดแน่นอนครับอยากแชอาจานชิปบอก นิดนึงทิ้งท้ายว่าทําไมคุณถึงต้องฟังเพลงนี้และดู MV นี้ครับทาไมสวยและเพราะสวยและเพราะแค่นี้สวยและเพราะนะครับเรามาดูกันสวยเพลงเพราะเออใช่แค่นี้ักแสดงอ่ะนักแสดงไม่มีเหตุผลเลยนักแสดงก็สวยสวยมากเก็บหน้านิดนึงจกสวยด้วยวยด้วยนะครับรับรองว่าใครที่ได้ชมเพลงนี้แล้วไม่ผิดหวังนะฮะใครชมเพลงนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆจะเป็นประโยชน์มากใช่ยุคนี้ถ้าไม่อยากจะซื้อกันไม่เป็นไรอย่างน้อยเปิดดู YouTube แล้วก็ช่วยแชร์ให้ด้วยช่วยแชร์กันให้ด้วยช่วยกัน สนับสนุนกันทางนี้ก็ยังได้<ช>นะครับไม่เสียตังค์สักบาทไม่เสียตังค์สักบาทเลยนะดดกดคลิกเข้าไปแค่นั้นเองเพลงนี้เจ๋งจริงคุณแชร์เพื่อนดูครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับนักแสดงอีกหนึ่งท่านนะครับที่จะมาเข้ามาเติมเต็มความหล่อของ MV ของเรานะครับสวัสดีครับพี่ตักบริบูรณ์ครับผม ตอนคนนี้ใครมีชื่อเสียงไหมเนี่ยมาสัมภาษณ์ผมเนี่ยเป็นเป็นนักร้องตัวคุณเลยอ๋อเฮ้ยได้ได้ดิได้ได้นั่งได้ครับพี่นั่งโอเคครับสวัสดีครับนั่งได้ดิฮะโอเคครับผมสวัสดีฮะฮะก๊อปโซคูใช่ครับตอนนี้ข้อเสียครับเพิ่งจะเป็นทิศมาใช่ก็จะขอแสดงความเสียใจด้วยครับเจโอเคใช่ครับพี่อย่าไปคิดมากอย่าคิดมากหมายความว่าให้ผมไปถ่ายเอ็มวีด้วยแล้วก็สัมภาษณ์ออกในช่องของพระเจ้าโจ๊กแชนแนลถูกต้องครับพี่สองเด้งเลยสองเด้งเลยตังก็ไม่ได้ด้วยได้ไหมฮะตังก ดูเจ้าของโปรเจกต์ทำหน้านัดกองนะฮะเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้ามทำอะ<า>ไรครับถ่ายเอ็มวีฮะถ่ายเอ็ครับผม<อ>พเพลงใหม่ของคุณโจ๊กบ้าเจ้าฮะมาถึงที่นี่เจ็ดโมงเช้าแ๊บเจ็ดโมงเช้าแป๊ะปครับผมแล้วได้ถ่ายกี่โมงครับเที่ยงครึ่งครับผมเที่ยงครึ่งครับผม แล้วก่อนนั้นท่นไปทำอะไรนอนครับผมได้เวลานอนพอดีได้เวลานอนฮะก็รู้สึกดีใจฮะครับอีกไม่นานกนรอครับผมเองก็จะมีงานบ้างนะฮะแล้วก็จะเชิญน้องโจ๊กบ้าเจ้าโจ๊กนะฮะแน่นอนครับมาเป็นส่วนหนึ่งในงานของผมครับก็คงจะนัดแบบนี้แหละฮะครับนัดแบบเช้าเเลยนัดแบบเช้าเเลยเราจะต้องฟังด้วยไอโจ๊กที่พูดมาเนี่ย มันคือเรื่องจริงแต่ว่าน้องรักครับรักมากรักมากถึงแม้ว่าเราเองจะเหนื่อยยังไงเราเองก็ต้องมาจริงๆครับเพื่อน้องเพื่อน้องู่เห็นมากเห็นมารักน่ารักมากสุดยอดเลยวันนี้พี่มาเล่นมาเล่นกล่องก็ไม่มีแจกนะฮะต้องซื้อมาเองด้วยนะครับผมนี่ซื้อส่วนตัวมาแล้วก็ไม่แบ่งเพื่อนร้านนี้อร่อยมากเลยอยู่ตรง้างนอกเพิ่งมาจริงหรือเปล่าอร่อยร้านนี้อร่อยมจะมาถึงเนี่ยต้องมาถึงถึงตอนเที่ยงนัดกี่โมงอันนี้ข้าเที่ยงข้าวเที่ยงข้าเช้ามาไปแล้วมาไปแล้วมาถึงกี่โมงข้าวเช้า9 9โมงนัดกูกี่โม7 ข้าเช้ามากี่โมงเก้าสุดยอดโปรดักชั่นนี้สุดยอดจริงๆเลยนะฮะหาใครมาเทียบไม่ได้แล้วนะนัด7จ็ดโมงเช้ามาถึงกันนะครับประมาณ6กโมงเช้าแต่ข้าวของยังมาไม่ถึงมาถึง9ก้าโมงเช้าแต่เราเองก็มาเพื่อโจ๊กดีใจเอาจริงๆดีใจนะดีใจเฮ้ยคุณสัมภาษณ์อยู่รู้สึกไงการแสดงในวันนี้บอกตรงๆเลยนะยังไม่รู้เลยว่าพี่เนี่ยเล่นเป็นใครยังไม่รู้เรือยังไม่รู้เรือง อะไรนะอะไรเรื่องเลยไปแล้ว ไปหมดแล้วไปแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเออสัมภาษณ์ไปมีขอถ่ายรูปไปด้วยฮะเขอบคุณละลพี่ตั๊กเดี๋ยวมาต้องถ่ายผมโอเคโอเคขอบคุณพี่ตั๊กมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือกูต้องออกไปถ่ายต่ออีกแล้วเนี่ยใช่พี่ใช้งานกูคุ้มมากเลยนะพี่โอเครักมากเลยอ่ฝากท่านเลยว่าให้ดูก็ต้องขอฝากเลยนะครับเพราะว่าน้องโจ๊กสักคูบอกเลยว่าตั้งใจทำเพลงนี้มากมากเลยนะฮะซึ่งเป็นเพลงที่ฟังแล้วก็สบายสบายแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยนะฮะซึ่งเป็นมิวสิกที่หาดูได้ยากบรรยากาศแบบคลาสสิกคลาสสิกองงเพล เลยเนี <aunque S 2> <me> ่ยครับก็ต้องขอฝากติดตามกันด้วยนะครับผมครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตั๊กมากครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพี่ตั๊กต้องไปถ่ายต่อด้วยนะฮะโอเคครับผมขอบคุณครับบบ๊ายายจ้าโอเคจ้า สรานตอนนี้นะครับเราก็มีช่วงวิกฤตขึ้นมานิดหนึ่งครับผม,มได้ยินมาว่าเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะฮะเราจะถ่ายทันไหมเหลืออีกกี่ซีนครับไม่รู้เหมือนกันว่าเหลือกี่ซีนแต่มันไม่เอาจริงๆมันไม่ทันเราไม่รู้จะทํำยังไงเขาเขาบอกว่าร้านเขาขายได้วันละสองแสนเขาให้เพิ่มไม่ได้เราตัดฉากใหญ่ๆสําคัญไปละหนึ่งฉากแล้วก็ตัดยิบย่อยไปพอสมควรแต่ยังไงก็ต้องมีทางจนได้อาจจะมีทางและต้องมีทางหรือยังไงก็ตามแต่ว่าไม่มีทางที่จะถ่ายอีกวันได้เพราะมันมีมีตังแล้วเราก็จะทาให้สุด งไงเดี๋ยวหวังว่าตอนจบจะสัมภาษณ์กันแล้วยิ้มแย้มนะแล้วก็มาดูกันครับว่าตอนจบจะเป็นอย่างไรนะฮะ อนนี้เราก็มาอยู่นางเอกของ MV ของเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณทัพทินครับมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเล่นวันนี้รู้สึกแบบการนหัวร้องไม่อยู่ก็สนุกดีค่ะสนุกดีเป็นเป็นครั้งที่2ที่3แล้วที่ร่วมงานกับพี่โจ๊กน่ารักเหมือนเดิมแล้วได้ฟังเพลงหรือยังฮะยังเลยค่ะยังไม่ได้ฟังตายแล้วเดี๋ยวต้องแอบไปเปิดให้ฟังนะฮะนี่เล่นเอวีจนเสร็จแล้วยังไม่ได้ฟังเพลงเลยอะค่ะสรุปแล้วคิดว่าเพลงนี้มันจะออกเศร้าหรือออกฮาครับผมถ้าพิมว่าน่าจะออกแบบโรแมนติกแล้วก็แบบ อะไรที่มันซึ้งกินใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมื่อมีพี่โจกับทัพทีมพี่ตักบริบูรณ์พี่ชาวชามารวมตัวกันอะยังไงมันก็ต้องฮายอยู่แล้วว่ะแน่นอนด้วยตัวแสดงนะคะครับผมัตนทิ้งท้ายนิดนึงครับว่าทําไมเราถึงต้องดู MV ตัวนี้ของพี่โจครับแน่นอนค่ะเพราะว่ามีทัพทีมมาริกานะคะต้องดูนะใครเป็นแฟนคลับของคุณทัพทีมนะครับห้ามพลาด M v มตัวนี้เลยกับเพลงเพลงอะไรฮะรู้ชื่อยังยังเพลงอะไรเออ เพลงอะไรวะเหนือการเวลาเหนือการเวลานะคะฝากด้วยกับเพลงเหนือการเวลาใครที่ชื่นชอบพวกเรานะคะก็อย่าลืมแชร์กันเยอะๆเอาให้ฮิตทั่วประเทศไปเลยครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณทัพขีมมากครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายและตอนนี้ครับผมก็มายืนอยู่ข้างพี่โจ้ครับตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วครับผมโล่งไหมพี่โล่งครับนี่ถ่ายเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเราเวลาจําเป็นมีการบีบบังคับเกิดขึ้นอะไรที่บอกทําไม่ได้ทําไม่ได้ ได้ครับซีนสุดท้ายนี่ที่เป็นฉากอารมณ์เลยเนี่ยปกติต้องถ่ายกันค่อนข้างนานละเอียดละอใช้ไปกีนาทีครับเท่าไหร่นะประมาณ20ได้กูต้องตอบกูถามกูต้องตอบเองอะไรเนี่ยรายการเราไม่เหมือนใครเออประมาณ2ี่นาทีถือว่าเร็วมากนะมีทั้งโวยวายร้องไห้นะฮะนี่ตาแดงเพราะร้องไห้โดนเครื่องสำอางโดนยาหยดตาโดนคอนแทคเลนดโดนควันแต่ดราม่าอยู่เหมือนกันนะครับนอกจากจะมีตลกแล้วฮาม่าก็ได้มั้งฮาม่าเป็นแนวใหม่ฮาม่าเป็นแนวใหม่คือเป็นดราม่าที่หัวเราะได้อ่ามีหัวเราะบ้างนะฮะแล้วก็มีฉากอารมณ์ ด้วยเมื่อกี้มีการใช้ภาษาที่ไม่ปกติของ MV ไทยใช้กันเหมือนกันครับไม่เคยเห็นว่าจะมีนักร้องคนไหนมันน่าเบ่อจะบอกได้ว่าบอกได้ไหมมันออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วนี่มีภาษาของภาษาอังกฤษด้วยนี่ไปเรียนที่ไหนมาระทับทิมสอนใช้คุมจริงครับนักแสดงเรามาช่วยเหลืออะไรกันได้เยอะพี่ชาวพี่ตั๊กอะไรมาช่วยคิดกันเยอะบอกเลยว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมได้เกิดขึ้นแล้วกับ MV เหนือกาลเวลาขอบคุณทุกคนที่ทำให้ความฝันของผมเป็นจริงถ้ามีโอกาสก็ไปดูตัวเต็มกันครับนะและนี่แหละครับคือ ผลงานของมัชร r o o m Hunter ครับมีวิดีโอลิลิกทาง YouTube แล้วนะครับ